จังหวัดที่รวยที่สุดในประเทศ อันดับห้า
แต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวอะไรปะเนี่ยมันนะภูเก็ตต้องติดเชียงใหม่ต้องติด
รายได้ต่อหัวหมาก
อืมผมตอบว่าสุราษฎร์ธานี
อันดับห้าสุราษฎร์ธานี
ครับ
อยุธยาครับผม
เขาไปทำอะไรกันวะเขาไปขายโรตีหรือเปล่าวะ
ตัวดีใช่ไหมอ่ะ
ขายดีนะวะเออโรตีทำไม
ผิด
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือวะ
อันดับสี่
ชลบุรีมันต้องไหมอ่ะวันนี้ชลบุรี
ชลบุรีนะ
อืม ชุบ
ปราจีนบุรี
ไปทำไม
ผิดครับ อันดับสาม
เพชรบุรีวะกูไอ้ตัวเชียงใหม่เอา
เชียงใหม่
สถานที่ท่องเที่ยวมันมาอืม
เป็นคนรวยอันดับสามของประเทศ
ใช่อืม
ชลบุรี
ไอ้เดินไม่ด้วยไอ้หน่อยลงตะกี้วะ
อันดับสอง
ภูเก็ตครับภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามา
อ๋อมีรายได้ต่อหัวเยอะ ภูเก็ตนะอันดับสอง กรุงเทพมหานครครับอันดับสองปิด สุดท้ายอันดับหนึ่ง
เชียงใหม่หรือภูเก็ตดีวะ
เมืองอุตสาหกรรม
สมุทรสาครสมุทรสงครามระยอง
ระยอง
อืม
ถูกต้องครับ เมืองระยองรวยที่สุดในประเทศ
อืมน่าไป
สิบห้าปีซ้อน
น่าไปหาลูกไผ่นี่นะ